3 นาทีนะครับ
ครับทางซิสโก้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในการได้ร่วมกับสถาบันอาชีวศึกษา แล้วก็พันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสจล ทางมหาลัยขอนแก่นนะครับจริงๆในแง่ซิสโก้เองเรามองว่า AI เนี่ยเรามีการใช้ AI ในทุกๆ Product ของ Cisco นะครับแต่ที่มากกว่านั้นก็คือเรามองว่าในการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางด้าน AI เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับ ในการ survey ล่าสุดเราบอกว่า AI เนี่ยจะช่วยให้ GDP ทั่วโลกเนี่ยเติบโตมากกว่า 160 ล้านล้านบาทนะครับประมาณ 4.4 ล้านล้าน US ดอลลาร์นะครับคราวนี้ประเด็นที่สำคัญคือว่า จากการ survey ของเราทั้ง Cisco ทำ survey ทั่วโลกเนี่ยเราพบว่า 95% ของบริษัทเนี่ย มีความตระหนักเรื่อง AI ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจนะครับแต่มีเพียง 14% เท่านั้นนะครับที่มีความพร้อมในการนำไปใช้งานนะครับผมว่าการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยคงจะช่วยส่งเสริมและก็ผลักดันบุคลากร แล้วก็ในการนำ AI ไปใช้งานจริงนะครับ ซึ่งทาง Cisco ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือครั้งนี้ขอบคุณครับ